ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม MT Style คลิปนี้อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่า ผม ได้กลับมาใส่ท่อเดิมเรียบร้อยแล้ว <laughs> เงียบๆเลยนะทุกคนไม่มีเสียงรถเลย ผมรู้สึกว่าท่อเดิม มันดังไปนะท่อเอ้ยไม่ใช่ดิท่อที่ผมใส่ครับผมมันดังไปผมก็เลยแบบ ทำใจใส่ท่อเดิมไปก่อนนะฮะแล้วเก็บตังค์ซื้อท่อใหม่ ก็คิดอยู่นะว่าจะเอาท่ออะไรดี เงียบกริบเลยทุกคน ท่อเดิมมันก็พุ่งดีนะ <laughs> แต่สู้ท่อนั้นไม่ได้ท่อโล่งๆอ่ะ ท่อคาร์บอนผมอ่ะ ท่อนี้ผมว่าน่าจะได้ปลายนะ แต่ท่อคาร์บอนนั้นได้ต้นแน่นอนนะเพราะว่าลองแล้ว โอ้ยแดงพอดีเลย เบรกตัวโกง <laughs> เข้าใจเลยทำไมใส่ท่อนั้นผมขับรถช้านะทุกคน ปูดฟ้าเลยผมเนี่ยบอกเลย โอ้รู้งี้ใส่ท่อเดิมใส่ท่อคาร์บอนดีกว่า ใช่ไหม เพราะมันทำให้ผมขับรถเร็วขึ้นเนี่ย โดยไม่รู้ตัวเลยเนี่ย มันเร็วจริงทุกคน เพราะว่าท่อมันเงียบไงผมก็ไม่อายใครผมไม่ต้องแบบ กังวลว่าเขาจะหนวกหูหรือเปล่าไงเพราะนี่มันท่อเดิมผมก็ซัดเต็มที่ได้เลยก็ถึงจะดังก็ไม่ค่อยดังมากแล้วท่อนั้น เนี่ยทำให้ผมขับรถเร็วขึ้นอ่ะ โอ้โห นี่ขอซอยนี้ซอยนี้โค้งครับผมก็ชอบมาเล่นนะแต่ตอนนี้ท่อเราเบาแล้วเรากล้าเล่นแล้ว ขอวอร์มยางหน่อยนะครับ ว้าว วอร์มยางนิดนึง โอ้ตรงนี้ทราย <laughs> เกือบไปแล้ว หาจังหวะแซงพี่เขาหน่อย ขอบคุณครับ <laughs> พี่เขาหลบให้ ฟู้มันนะ น่าไปสนามพี่หมาย <laughs> เนี่ยฮะท่อเดิมดีตรงนี้แหละครับไม่ต้องกลัวว่าเขาจะ ได้ยินหรืออะไรนะถึงจะได้ยินแต่ก็ได้ยินเบากว่าท่อนั้นอะ อยากโทรหนึ่งกระเต็บ นี่เอ้ย เอาเด้ ท่อนี้ไม่ต้องกลัวครับว่าเขาจะได้ยินนะครับ <laughs> หาที่โล่งๆแล้วก็จับขึ้นได้เลย ก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วย ก็ ไว้เจอกันใหม่กับผมตะลอนทุอุ้ย <laughs> กับผม MT Style ครับผม อีกสักดอก วู้ฮู้บ๊ายบายทุกคน